รูปภาพแบบนี้ขายบนดิจิตอลตัวหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน ละ
นี่รูปหรือพระเครื่องฮะ <laughs> ทำครั้งเดียวได้หมื่นตัวลองคิดเล่นๆนะสมมุตินะตัวหนึ่งขายได้ ห้าพัน หมื่นตัวเอา ห้าพัน คูณหมื่นเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านแค่ซีรีส์เดียวเด็กๆรุ่นใหม่หรือผมเนี่ยกระโดดเข้าวงการตอนนี้ยังทันไหมฮะ
ถ้าเข้ามาตอนนี้ยังไงก็ทัน
ผมโปรยุงฮะ
ผมอาจารย์กอล่าครับ
อาจารย์กอล่าเป็นเจ้าของเพจ
เพจกอล่าดีไซน์ครับ
อาจารย์กอล่าเป็นอาจารย์สอนด้านไหน
ผมเป็นอาจารย์สอนด้าน graphic design ตั้งแต่โปรแกรม Illustrator Photoshop อะไรพวกนี้ แต่ผมจะเด่นเรื่อง Illustrator มากๆ
โอเคเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะผมเชิญอาจารย์กอล่ามาสอนพนักงานของผมให้ติด skill เกี่ยวกับ graphic design นะครับแล้วก็อาจารย์กอล่าเดินทางมาสอนทั้งวันเลยนะครับจนน้องๆผมเนี่ยทำเป็นละเอาตรงๆเลยเรากำลังจะเดินเข้าสู่ยุค Metaverse กราฟิกดิจิตอลอ่ะมันจำเป็นมากๆผมกำลังจะทำธุรกิจ NFT ก็เลยขอให้อาจารย์มาสอน skill นี้
โอ้ยินดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากด้านหลังผมเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมเห็นก่อนรูปภาพแบบนี้ขายบนดิจิตอล
ถูกต้องครับ
ขายเท่าไหร่นะครับ
หลายแสนแล้ว
หลายแสนแล้วเริ่มต้นมา
เริ่มต้นมาหกเดือนครับ
แค่หกเดือนคุณทำหลายแสนแล้วพระเจ้าถือว่าเป็นวิทยาทานให้คนดูนะครับล่าสุดผมทำคลิปเกี่ยว NFT ปรากฏว่ามีพี่น้องสนใจอยากรู้อยากเรียนอยากรู้อยากเรียนมากถามก่อนเลยครับอาจารย์อันนี้อาจารย์เป็นเจ้าของผลงานเป็น artist ใช่ไหมครับปกติอาจารย์ทำงานด้านไหน
ใช่ครับ ปกติทำงานด้านออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ ออกแบบโลโก้อะไรพวกนี้แล้วก็สอน
อืม อืม สอนเด็กนักเรียนแล้วก็สอนพนักงานตามบริษัทให้พัฒนา
ครับ
skill ด้านนี้
ใช่
ตัวเองก็เนื่องจากเก่งดีไซน์อยู่แล้วก็เลยทำผลงานนี้ด้วย
ใช่ครับ
เริ่มต้นก่อนจะมาขายเนี่ยเห็นโอกาสยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกมันมีคำว่า NFT ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยในโลกโซเชียลนะ
อืมอืม อืม
ผมก็งงว่าคืออะไร
อืม
ผมก็ลองเข้าไปดูเข้าไปในเว็บ OpenSea แล้วไปดู ranking ต่างๆ ก็ดูอันดับหนึ่ง เจอ CryptoPunk ยอดขายอยู่ที่
อ่า
แปดหมื่น ล้าน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแปดหมื่น
ฮะขออีกทีหนึ่ง
ล้าน
CryptoPunk เป็นแบบไหน
มันจะเป็นตัวพิกเซลเรียงๆกันนะฮะ
เป็นรูปเหมือนแบบแปดบิต
อ่า ใช่ รูปแปดบิต
แล้วเป็นการ์ตูนแบบบ้าๆบอๆนะสำหรับผมอะ
มันกลับโดนใจคนทั่วโลกไง
CryptoPunk นี่เขาเริ่มต้นประมาณกี่ปีฮะ
สองปีครึ่ง
พออาจารย์เห็น CryptoPunk เขาทำแล้วก็มีคนซื้อเยอะๆเลยรู้สึกว่า NFT นี่แหละเป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปหลังจากนั้นอาจารย์เริ่มทำอะไร
ตอนนั้นก็เริ่มวาดรูปลงกระดาษแล้วก็ถ่ายรูปเอาอัปโหลดขึ้นเว็บทำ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 ไปวาดวาดไปก็ปรากฏว่ามีคนมันก็มาซื้อจริงๆขายได้
ขายได้เท่าไหร่ฮะ
สองพัน
กระดาษเปล่าๆใส่ไอเดียเข้าไปขายได้ สองพัน บาท
ใช่ครับ
หลังจากนั้นอาจารย์สว่างเลยใช่ไหม
สว่างเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติมาซื้อ
อืม
ห้าพัน มั่ง สองพัน
อืม
มั่ง สามพัน บ้างเงี้ย
ขายได้ สองพัน ห้าพัน จนแบบพัฒนามาเรื่อยมา
ใช่ครับ
เจ้า
ก็คือตอนนั้นก็แบบว่าวาดผ่อนคลายอ่ะวาดแบบสร้างสมาธิวาดสนุกสนุกเราเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วแล้วก็เอามาถ่ายรูปโพสต์กลับขายได้เฮ้ยมันก็มีกำลังใจ
อ่า อ่า อือฮึ อือฮึ
ก็เลยอยากลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆสร้างคอลเลกชันนู้นคอลเลกชันนี้ขึ้นมา
อันนี้คือหนึ่งในคอลเลกชันของอาจารย์
อันนี้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่เพิ่งวางขายไปได้สามวัน
เพิ่งขายสามวันยอดขายเป็นไงเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
ยอดขายก็ออกไปเกือบร้อยตัวครับตอนนี้
พระเจ้าเกือบร้อยตัว
ตัว ครับ
ตัวหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
ตัวหนึ่ง ห้าพันห้าร้อย ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน ละ
ราคานี่ขึ้นไปแล้วเป็น เจ็ดพัน แล้วนี่รูปหรือพระเครื่องฮะ <laughs> ราคาขึ้นเร็วเหลือเกิน
มันก็คือเรียกว่าเสน่ห์ของ NFT
NFT อาจารย์ทำครั้งหนึ่งอ่ะอาจารย์ทำกี่รูป
แบบนี้นะครับผมจะสร้างมาแค่ตัวเดียวแล้วก็ผมจะวาดชิ้นส่วนเนี่ยหลายๆหลายๆชิ้นส่วนเลยเช่นหมวกเนี่ยก็จะมีหมวกแบบสี่ห้าสิบชิ้นเลยชุดก็มีห้าสิบชุดเลยแล้วก็ใช้โปรแกรม
อืม
Random Generate มันออกมากลายเป็นหมื่นตัว
ทำครั้งเดียวได้หมื่นตัว ลองคิดเล่นๆนะสมมุตินะตัวหนึ่งขายได้ ห้าพัน หมื่นตัวเอา ห้าพัน คูณหมื่นเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านแค่ซีรีส์เดียวที่ทำขึ้นมา
อ่าใช่
ลงทุนเหนื่อยซีรีส์เดียวอาจารย์ทำเสร็จแล้วด้วย
เสร็จแล้วครับ
ตอนนี้ขายได้ร้อยกว่าตัวแล้วหมื่นกว่าตัวผมว่าไม่ยากนี่คือโอกาสของศิลปินไทยดิ
ใช่ครับมันคือโอกาสที่จะมารันเมืองไทยให้สู่อินเตอร์เลยแล้วก็ฝีมือถ้าถ้าเทียบกับศิลปินเมืองนอกกับประเทศไทยนะครับ
เออเออ
ประเทศไทยจะมีเรียกว่าความปราณีตสร้างมากกว่ามากๆผมคิดว่าคนไทยควรจะเข้ามาในวงการนี้ออกมาโชว์ของกันได้แล้วครับ
อืม เอาตรงนะอาจารย์วาดเก่งผมบอกเลยผมไม่ได้วาดเก่งแบบนี้แล้วเด็กๆหลายคนก็ไม่ได้วาดเก่งแบบนี้ NFT จำเป็นต้องวาดเก่งไหม
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นแนะนำหน่อยไหนๆที่เราเป็นเจ้าของศิลปะ NFT แล้วต้องทำยังไงมันถึงจะขายได้
ต้องทำให้ภาพของเราเนี่ยไปสู่สายตาของนักสะสมให้มากที่สุดมันก็จะมีโซเชียลต่างๆเช่น Twitter Discord ก็
อืม
Facebook หรือว่าโปรโมทหนักเลยลงผลงานของเราทำวิดีโอ present คุยไลฟ์กับฝรั่งกับ collector เมืองนอก
หาโอกาสแสดงผลงานเยอะที่สุด
ใช่งานที่ขายได้นะครับมันไม่ใช่แค่ว่าสวยอย่างเดียวแล้วจะขายได้
อืมอืมอืม
งานต้องมีอารมณ์ร่วมกับมันด้วย
อ๋องานต้องมีอารมณ์ร่วมแสดงว่าเหมือนต้องทำให้คนรู้สึก
ใช่
รู้สึกอะไรบางอย่าง
ก็อย่างเช่นอารมณ์หัวเราะอ่าถ้าสร้างงานขึ้นมาแล้วมันแบบเฮ้ยโคตรกวนตีนเลยว่ะเอ้ยเจ๋งว่ะไอ้นี่ดูแล้วโคตรขำเลยหรือว่าดูแล้วโอ้โหเศร้ามาก
อ่า อ่า อ่า
dark มากอู้เจ็บจี๊ดอย่างนั้นนะขายได้
อืม อืม อ๋อต้องทำให้งานของเราแม่งดูแล้วไอ้คน collector แม่งรู้สึก
พอเขามีความรู้สึกแล้วเขาก็จะคิดแล้วเอ้ยถ้าเขาซื้อภาพนี้ไปปุ๊บเขาจะสามารถที่จะเอาไปขายได้กำไรต่อ
อืม ในฐานะที่คุณเข้าวงการแล้วแล้วคุณขายได้แล้วผมถามก่อนถ้าตอนนี้เด็กๆรุ่นใหม่หรือผมเนี่ยกระโดดเข้าวงการตอนนี้ยังทันไหมฮะ
ทันครับเพราะว่าอันนี้มันมีมาแค่ สองสาม ปีเอง
อืม
ถ้าเข้ามาตอนนี้ยังไงก็ทันอ่ามันไม่ใช่แบบผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วค่อยมาทำนี่คือแบบต้นน้ำเลยให้รีบมาทำก่อน
อืม อ่าเพราะผมจำได้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว Facebook ตอนแรกๆเข้ามาผมก็งงๆ
ครับ
Bitcoin เข้ามาตอนแรกผมก็งงๆแม่งเทาๆหรือเปล่าตอนนั้นไม่ได้เริ่มต้นแต่พอปล่อยเวลาผ่านไป
อ่ะ
mainstream ซะงั้นกลายเป็นแบบว่าเป็น mass แล้วทุกคนเล่นกันแล้วพอมาคิดได้ตอนหลังอ้าวเสียดายไม่เริ่มต้นแต่ตอนแรก
รู้งี้ไหมรู้งี้อีกแล้ว
รู้งี้เลยคำพูดนี้เลยดังนั้นหลังจากนี้ผมต้องขอให้อาจารย์เนี่ยมาแนะนำเกี่ยว NFT สอนได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
สอนได้นะฮะ
ได้แน่นอน
พร้อมจะแชร์ให้คนนะฮะ
พร้อมแน่นอนครับ
ถือว่าเป็นวิทยาทานช่วยคนไทย
มาเลยครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์กอล่ามากวันนี้ที่มาสอนพวกผมนะครับแล้วก็ผมขอให้คุณมีนักเรียนเยอะๆแล้วก็ช่วยคนไทยได้เยอะที่สุดนะครับขอบคุณอาจารย์กอล่าครับ
มา โดยความยิน ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ